ดูดวงชาวราศีมังกร ดวงนี้รวยแรงตกใจมีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มขอทำนายว่าท่านไม่นานก็รวย ไม่นานก็เฮง ไม่นานก็ปัง ไม่นานก็ประสบความสำเร็จ ฮ่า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  แล้วผมปัญหาต่างๆเข้ามาอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน เพราะว่าปัญหาต่างๆมันทำอะไรท่านรู้สึกอึดอัดไปหมด นะผมแต่ว่าท่านต้องรีบพลิกเปลี่ยนแปรผันแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงแบบนี้ดวงจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ตกตำแหน่ง โดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆต้องรีบพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ อัศวินถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วเขาเรียกว่ามีโชคลาภมีเงินทองมีกินมีใช้มีเงินจะรวยรวยรวย นะผม จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอัศวินขี่ม้าถือดาบ มหัตประหารศัตรูหมู่มาร นะครับจะทำอะไรก็ประสบสำเร็จเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาส่งมอบดวงแก้วมณี อำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ดวงแบบนี้ดวงไม่ธรรมดา นะผมจะเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะผมไม่นานก็เฮงไม่นานก็รวยไม่นานก็ปัง ไม่นานก็ประสบความสำเร็จ จะทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดีจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจะกลัวอะไรล่ะ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง ด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีได้ความตั้งมั่นประสบความสำเร็จ สาวเห็นสาวรักผู้ใหญ่เห็นก็รักพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาสุขสมสมหวัง ดังใจหมายได้รับสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่จะต้องเป็น นะผมอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ใครบางคนเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาหนุนนำโชคชะตา ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่นรู้สึกราบรื่นรู้สึกเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในอำนาจบารมีวาสนา เพราะนั้นท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นดวงชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ครับจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยราบรื่นแช่มชื่น เป็นไปได้ด้วยดี นั้นดวงแบบนี้ดวงไม่ธรรมดา นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันก็ต้องรวยสุขสมสมหวังดังใจหมายมีเงินเหลือกินเหลือใช้มีเงินเอาไว้ช้อปปิ้งซื้อบ้านซื้อรถเบนซ์ซื้อเฟอร์รารี่ซื้อลัมโบกินี่ซื้อรถใหม่ป้ายแดง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ด้วยอำนาจบารมีวาสนาถึงแม้มีดดาบจะปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายเจ็บไหมล่ะ ครับเจ็บแน่นอนอยู่แล้ว แล้วผมไม่เจ็บให้มันรู้ไปด้วยบุญกุศลวาสนาถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ครับผมดวงชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ให้สังเกตในโชคชะตาของท่านนะผมว่ามีบุญกุศลวาสนาแค่ไหนก็บอกได้เลยว่ามีอันบุญอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดตกตำแหน่งครอบครัว นะผมดวงแบบนี้ดวงกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับสุขสมสมหวังดังใจหมาย รับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ดวงชะตาแบบนี้ไม่ธรรมดาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ ไอ้สังเกตในโชคชะตาว่าดวงชะตาของท่านเป็นเยี่ยงไร ก็บอกได้เลยว่าเยี่ยงนี้จะประสบความสำเร็จคนแบบนี้จะรวยคนแบบนี้จะปัง ถึงแม้จะมีฟ้าผ่าลงมาตรงกลางใจทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆรู้สึกอึดอัดย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดิน ต้องรีบแก้ไขปรับปรุงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ให้สังเกตมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิด สุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้สังเกตในโชคชะตา ดวงชะตาแบบนี้ไม่ธรรมดาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนาให้สังเกตอะไรอีกตกตำแหน่งบุญ ท่านจะได้ปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาที่ท่านจะจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา อย่างก้าวกระโดด นะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มจะรออะไรล่ะถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย เตรียมตัวเฮลั่นรวยรวย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาปีศาจหมู่มารเข้ามาก้ำกายนะท่านจะปราบประหารศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้น แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลาม นะครับเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง นะครับผมให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา
ชาวราศีธนูที่เกิดวันอาทิตย์เดือนนี้จะมีพลังและความมั่นใจสูง ด้านการงาน คุณจะมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นในการทำงานอย่างมากความเป็นผู้นำของคุณจะโดดเด่น ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานอาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นหัดว่าหน้าโครงการสำคัญ หรือได้รับการเลือกตำแหน่งความคิดสร้างสรรค์ และวิสัยทัศน์ของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการแก้ไขปัญหา และพัฒนางานอย่างไรก็ตามควรระวังการใช้อำนาจหรือการแสดงความคิดเห็นที่แข็งกร้าวเกินไปซึ่งอาจสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มจากการทำงานพิเศษ หรือโบนัสความมั่นใจของคุณอาจนำไปสู่การตัดสินใจลงทุนในโครงการใหม่ๆ ที่มีศักยภาพสูงแต่ควรระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการออมและการลงทุนระยะยาว ด้านการเรียน การเรียนจะราบรื่นและมีประสิทธิภาพคุณจะมีความมั่นใจ ในการแสดงความคิดเห็น และนำเสนอผลงานในชั้นเรียนอาจได้รับการยกย่องจากอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้นความสามารถในการเป็นผู้นำของคุณจะโดดเด่นในการทำงานกลุ่ม หรือโครงการร่วมควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำและการนำเสนอ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับความเป็นผู้นำการพัฒนาตนเองหรือการออกกำลังกายความมั่นใจ และความสามารถในการโน้มน้าวใจของคุณจะช่วยในการเจรจาต่อรอง และปิดการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลขนำโชค หนึ่ง สี่ เก้า เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้จะราบรื่นและน่าตื่นเต้นคุณอาจได้รับโอกาสในการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษา ซึ่งจะเปิดโลกทัศน์ และสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัย และประสบการณ์ใหม่ๆ ความรัก สำหรับคนโสดคุณจะมีเสน่ห์และความมั่นใจสูงทำให้ดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้าง อาจพบคนที่ถูกใจในระหว่างการทำงานหรือการเข้าสังคมสำหรับคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นคุณอาจมีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกันกับคู่ของคุณ วันจันทร์ ชาวราศีธนูที่เกิดวันจันทร์เดือนนี้จะมีความละเอียดอ่อนและความคิดสร้างสรรค์สูง ด้านการงาน คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่โดดเด่น ในการทำงานสามารถนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อองค์กรความเข้าใจในอารมณ์ และความรู้สึกของผู้อื่น จะช่วยยอให้คุณทำงานร่วมกับทีมได้อย่างราบรื่นอาจได้รับมอบหมายให้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบการสื่อสารหรือการดูแลลูกค้าอย่างไรก็ตามควรระวังความอ่อนไหวทางอารมณ์ที่อาจส่งผลต่อการตัดสินใจในการทำงาน ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีแต่อาจมีการใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับความสุขทางใจ หรือการพัฒนาตนเองมากขึ้น ควรระมัดระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือการซื้อของที่ไม่จำเป็นการวางแผนการเงิน และการทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น ด้านการเรียน การเรียนจะมีความท้าทายมากขึ้น แต่ด้วยความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณจะสามารถเข้าใจและจดจำบทเรียนได้ดี โดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวข้องกับศิลปวรรณกรรม หรือจิตวิทยาควรใช้เทคนิคการเรียนรู้ที่หลากหลายเช่น การใช้สีการวาดภาพหรือการเล่าเรื่องเพื่อช่วยในการจดจำและทำความเข้าใจบทเรียน ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการการออกแบบบรรจุภัณฑ์ หรือการทำการตลาดที่ดึงดูดอารมณ์ของลูกค้าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้สินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความงามศิลปะหรือการดูแลสุขภาพจิตจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ เลขนำโชค สอง เจ็ด สิบเอ็ด เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางในเดือนนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงแผนบ้างแต่จะนำมา ซึ่งประสบการณ์ที่น่าประทับใจควรเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ หรือมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เพื่อเติมเต็มจิตใจและสร้างแรงบันดาลใจ ความรัก สำหรับคนโสดคุณจะมีเสน่ห์และความอ่อนโยนที่ดึงดูดผู้คนอาจพบคนที่เข้าใจและเห็นคุณค่าในตัวคุณสำหรับคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะลึกซึ้งและเข้าใจกันมากขึ้น ควรใช้เวลาในการแบ่งปันความรู้สึก และความฝันร่วมกัน วันอังคาร ชาวราศีธนูที่เกิดวันอังคารเดือนนี้จะมีพลังและความกล้าหาญสูง ด้านการงาน คุณจะมีความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นในการทำงานสูงมาก สามารถจัดการกับงานที่ท้าทาย และมีความเสี่ยงได้อย่างดีความกล้าในการตัดสินใจ และความเด็ดขาดของคุณจะเป็นที่ยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานอาจได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำในโครงการสำคัญ หรือการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนอย่างไรก็ตาม ควรระวังการใช้อารมณ์ หรือการตัดสินใจที่รวดเร็ว เกินไปซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งหรือความผิดพลาดได้ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มจากการทำงานหนัก หรือการรับงานพิเศษความกล้าในการลงทุนของคุณอาจนำมา ซึ่งผลตอบแทนที่ดีแต่ควรระมัดระวังการตัดสินใจลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปควรมีการวางแผนการเงินระยะยาวและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน ด้านการเรียน การเรียนจะมีความท้าทายมากขึ้นแต่ด้วยความมุ่งมั่นและพลังของคุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้คุณอาจชอบวิชาที่มีการแข่งขันหรือต้องใช้ความกล้าในการแสดงออกเช่นการโต้วาทีหรือการนำเสนอหน้าชั้นเรียนควรใช้พลังงานส่วนเกินในการเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตร หรือการเล่นกีฬาเพื่อช่วยในการผ่อนคลาย และพัฒนาทักษะรอบด้าน วันพุธ ชาวราศีมังกรที่เกิดวันพุธเดือนนี้ จะมีความโดดเด่น ในด้านการสื่อสารและความคิดสร้างสรรค์ ด้านการงาน คุณจะมีความสามารถในการสื่อสารและประสานงานกับผู้อื่น ได้อย่างดีเยี่ยมทำให้งานต่างๆดำเนินไปอย่างราบรื่น อาจได้รับมอบหมาย ให้เป็นตัวแทนในการเจรจาหรือนำเสนองานสำคัญความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพควรใช้โอกาสนี้ในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาองค์กร ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มจากการทำงานพิเศษที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร หรือการเขียน ควรใช้ทักษะการวิเคราะห์ของคุณในการวางแผนการเงินระยะยาวอาจพบโอกาสการลงทุน ที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน การเรียนจะราบรื่นคุณสามารถเข้าใจและอธิบายบทเรียนให้ผู้อื่นเข้าใจได้ดีอาจ ได้รับการชักชวนให้เป็นติวเตอร์หรือผู้ช่วยสอนควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำโครงงานหรือการนำเสนอผลงาน ซึ่งจะช่วยให้คุณโดดเด่นในชั้นเรียน ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจควรใช้ทักษะการสื่อสาร ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการ จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างดีการทำการตลาดออนไลน์หรือการสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจจะได้ผลดีเป็นพิเศษ ในเดือนนี้ เลขนำโชค สี่ เจ็ด สิบสาม ความรัก สำหรับคนโสดการสื่อสารที่ชัดเจนและความคิดสร้างสรรค์ จะช่วยดึงดูดคนที่มีความสนใจคล้ายกันอาจพบคนพิเศษผ่านกิจกรรมทางสังคม หรือการเรียนสำหรับคนมีคู่ควรใช้เวลาในการพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคู่ของคุณการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น วันพฤหัสบดี ชาวราศีมังกรที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือนนี้จะมีโชคด้านการเงินและโอกาสใหม่ๆ ด้านการงาน คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงาน อาจมีการเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้น เช่นการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น ความรู้และประสบการณ์ของคุณจะเป็นที่ยอมรับทำให้ได้รับความไว้วางใจ จากผู้บังคับบัญชาควรใช้โอกาสนี้ในการแสดงศักยภาพและความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมากมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือมีโชคลาภจากการลงทุนอาจได้รับข้อเสนอทางธุรกิจ ที่น่าสนใจแต่ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูงควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจทางการเงินอย่างรอบคอบ ด้านการเรียน การเรียนจะราบรื่นคุณมีโอกาสได้รับทุนการศึกษาหรือโอกาสในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ความสนใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะของคุณ ควรใช้โอกาสนี้ในการเข้าร่วมสัมมนาหรือหลักสูตรเพิ่มเติม ที่จะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการศึกษาการท่องเที่ยว หรือการพัฒนาตนเองอาจมีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ เลขนำโชค สาม เก้า สิบห้า ความรัก สำหรับคนโสดอาจพบคนพิเศษที่มีความรู้และประสบการณ์ที่น่าสนใจการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่ถูกใจสำหรับคนมีคู่ควรวางแผนอนาคตร่วมกันและแบ่งปันความฝันให้กันและกัน การเดินทางหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น วันศุกร์ ชาวราศีมังกรที่เกิดวันศุกร์เดือนนี้จะมีเสน่ห์และความโดดเด่นในด้านความสัมพันธ์ ด้านการงาน คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาทำให้การทำงานราบรื่น อาจได้รับความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนจากผู้อื่น ทักษะการเจรจาและการประสานงานของคุณจะโดดเด่น ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาหรือความขัดแย้งในที่ทำงานได้อย่างราบรื่น ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจและความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ด้านการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับของขวัญหรือสิ่งมีค่าจากคนรอบข้างอาจมีรายได้เสริมจากงานที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ หรือการให้คำปรึกษาแต่ควรระวังการใช้จ่ายเพื่อสังคมที่มากเกินไปควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและสมดุล ด้านการเรียน การเรียนจะราบรื่นคุณสามารถทำงานกลุ่มได้ดีและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมชั้นและอาจารย์ความสามารถในการเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จะช่วยให้คุณเป็นที่รักของเพื่อนๆและได้รับความช่วยเหลือเมื่อต้องการควรใช้โอกาสนี้ในการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่ม หรือชมรมต่างๆในสถานศึกษา ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจควรใช้เสน่ห์ และมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการดึงดูดลูกค้าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างดี โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวกับความงามแฟชั่น หรือการให้คำปรึกษาการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะนำมาซึ่งการบอกต่อและลูกค้าประจำ เลขนำโชค สอง หก สิบเอ็ด ความรัก สำหรับคนโสดเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตอาจพบคนพิเศษ ผ่านการแนะนำจากเพื่อนหรือในงานสังคมควรเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆแต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคู่ครองด้วยสำหรับคนมีคู่ควรใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นการแสดงความรักและความเอาใจใส่ จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น วันเสาร์ ชาวราศีมังกรที่เกิดวันเสาร์เดือนนี้จะมีความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นสูง ด้านการงาน คุณจะมีความรับผิดชอบสูงและสามารถจัดการงานที่ยากลำบากได้อย่างดีผู้ใหญ่ให้การยอมรับและไว้วางใจอาจได้รับมอบหมาย ให้ดูแลโครงการสำคัญหรือเป็นหัวหน้าทีมความมีระเบียบวินัยและความละเอียดรอบคอบของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การง